ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสพาพี่พาน้องมาชม เส้นทางนะครับ ทางมอเตอร์เวย์นะครับมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก นะครับมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก ช่วงเขื่อนลำตะคองไปหาโคราช ครับเขื่อนลำตะคองไปหาโคราช ชีวิตคือการเดินทางนะครับการเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ มอเตอร์เวย์ เอ็ม หก นี่ก็ มองนี่เขาเฮ็ดไว้เฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะแอมไว้เฮ็ดหยังหน่อยเนาะ นะครับมองนี่ครับบ่เข้าใจ ว่าเขาเจ้าแอมไว้เฮ็ดหยัง เคยได้ยินเขาเว้าอยู่นะครับแต่จำบ่ได้นะครับว่าเขาแอมว่า เพื่ออิหยัง เอาคล้ายๆอุโมงค์เลยนะครับมอเตอร์เวย์ตัวนี้มองนี่ กันอิหยังตกกันอิหยังหล่น สิ่งสักอย่างหนึ่งนี่ละ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใดหูจักกะ คอมเมนต์มาบอกเนี่ยนะครับ เนี่ยว่าเขาเจ้ากันไว้ให้หยังเนี่ย มุงหลังคาเนี่ย มอเตอร์เวย์เนี่ย พูดนะทางรถไฟความเร็วสูง เฮ็ดอยู่พุ่นนะครับ วางเสาวางหยังยกใส่กันเรียบร้อยแล้วข้ามสูงกว่ามอเตอร์เวย์ปีกพี่น้อง โอ้แน่นอนประเทศไทย ผู้ใดว่าบ่พัฒนา นะครับพัฒนาจน บ่แห้งกัน จักรถไฟจักรถหยังเฮ็ดสวนกันอยู่ แล่นน้ำขี้ดินพื้นๆนะครับงัวควายมันมาลัดทาง เดี๋ยวก็ว่ารถขวางทางต่ำรถต่ำล่า <coughs> ยกขึ้นสูงๆเลยนะครับ ย่านแต่นกผุนเราไม่บินตัดหนาม นี่คือมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก นะครับ เอ็ม หก เด้อช่วงลำตะคองไปโคราช นะครับ ช่วงที่ทางยกระดับนะครับทางยกระดับกะ เขามีข้อห้ามนะครับห้ามจอดรถ ห้ามจอด ถ้าฝ่าฝืนนะครับถ้าฝ่าฝืนก็ปรับ สองพัน บาทพี่น้อง จานผู้นั้นจอดชมวิวผู้นี้จอดชมวิว เขาก็เลย ห้ามจอดซะเลยนะครับ บ่ได้มีปัญหา ต้องจอดพักจอดเศร้า มอเตอร์เวย์สิบห้ากิโลซั่นว่า ศูนย์บริการทางหลวง โอ้หนึ่ง หนึ่งกม ห้องน้ำมอเตอร์เวย์ก็มีห้องน้ำบริการอยู่พี่น้องเลย ธรรมดาเลย ข้างหน้าเฮานี่นะครับมอเตอร์เวย์ตัวนี้ เลี้ยวซ้ายไปนะครับไปเข้าห้องน้ำได้นะครับมอเตอร์เวย์ พอบ่มีปั๊มน้ำมันเนี่ยนี่ มาตรฐานครับมาตรฐานเป็นมอเตอร์เวย์ที่มาตรฐานมาก ห้องน้ำข้างในคนขี่คนเหี่ยวคน เข้าไปจอดขี่จอดเหี่ยวเสืออยู่คน โอ้มาตรฐานครับพี่น้อง โอ้ยเฮ็ดทันแล้ว สร้างทันแล้วตัวนี่แหม เกาะกลางถนนก็ยังอันนั้นอยู่นี่ สีคิ้วชัยภูมิบุรีรัมย์ทางลง อีกหกกิโล ละไปลงโคราชหม่องเดียวพี่น้อง ก็เกินร้อยห้าสิบเลย แล่นลงไปนะครับ สี่ร้อยห้านำลงไป นี่คือมอเตอร์เวย์ เป็นโอกาสทำความเร็ว ว่า มีคนแล่นเร็วกว่าอยู่เลย ไปไปเจ้า ก็สู้แล้ว ฮ่า อ๋อออกสีคิ้วออกไปเลยเด้อพี่น้องเอ้ยออกซ้ายชิดซ้ายสีคิ้ว โคราชครับ ลงไปอย่างเดียว ตายตายพูดเนาะ ช่องสีคิ้วพี่น้อง ปากช่องสีคิ้ว โอ้ปากช่องสีคิ้วเคลื่อนลำตะคองสีคิ้วก็ได้ จากเคลื่อนลำตะคองสีคิ้วครับมอเตอร์เวย์ เอ็มหก โอ้ เนาะ เขาหาวอดวอดได้หรอก พี่น้อง อาสำหรับมอเตอร์เวย์ เอ็มหกช่วง เขื่อนลำตะคองนะครับลำตะคองมาหา สีคิ้ว นะครับ สุดยอดนะครับสุดยอดทำความเร็วได้เต็มที่นะครับตามอัธยาศัยไปมันเลย ครับก็ต้องนั่นเพียงแต่ว่าเขาห้ามจอดนะครับ ช่วงที่ทางทางยกระดับเขาห้ามจอด แต่ถ้าทางระดับพื้นดินแบบนี้เขาให้จอดได้ นะครับจอดได้ ถ้าไปจอดอยู่ทางยกระดับสูงๆนะ ปรับนะครับปรับ สองพันบาท ครับ สวัสดีครับ